มาครับเมนูกับแกล้มแลงนี่สิพามาทอดหางหมูครับผม นี่มาครับบรรยากาศฝนตกเช้าใหม่ๆเด้อพี่น้องครับ อากาศเย็นดีๆครับผม อันนี้ก็มักไว้เรียบร้อยเลยพี่น้อง มีกับมีสามเกลือพริกกระเทียมรากผักชี แล้วก็น้ำมันหอย รสดี ผงชูรสซอส ซีอิ๊วขาวครับผม เดี๋ยวมาลงมือทอดกันเลยครับ เดี๋ยวทอดไฟอ่อนๆเด้อพี่น้อง ทอดไปเรื่อยๆครับผม เมนูกับแกล้มแลงนี่ครับ นะพี่น้อง สุกแล้วครับแต่ว่าติดตักพักไว้ก่อนแล้วก็ ทอดอีกเทีนึง สิได้กรอบๆพักให้มันเย็นก่อนนะพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวพักไว้ก่อนครับให้มันเย็นเดี๋ยวค่อยมาทอดใหม่ครับผม อืม ระหว่างให้หมูเย็นก็กินนี่ไปก่อน <laughs> เสียเพิ่น เฮ็ดเองเลยครับสม สมงัว มาพี่น้อง ทอดรอบสองครับพักไว้เย็นแล้ว โอนสิฟูวะ อืม เดี๋ยวเร่งไฟกันครับผม อืม อ่ะ ลองเบิ่งครับผมสิฟูวะเนี่ย เอาเราเบิ่งจะน้อยครับผม ตรวจแล้วครับผมบัดนี้ ได้แล้วครับผมได้แล้วโอ้เริ่มกรอบแล้วครับผมเนี่ย ได้แล้วได้แล้วพอแล้วครับ นะครับเริ่มกรอบแล้วได้แล้วครับผมพร้อมเสิร์ฟ นี่ครับผม นี่โอ้ตอนนี้งามดีพี่น้อง โอเคผมเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับ นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วทอดหางหมู กับแกล้มแลงนี่ อืมพ่ออะไรอยู่ดอกพี่น้องนี่ นี่ครับผมอืม มา เดี๋ยวไปเฮ็ดน้ำจิ้มก่อนครับ มาพี่น้องมาเนี่ย ตับครับผม โอ้เป็นตะกรอบครับเจ้า มาละ
ทำที่บ่
สามสี่ละ
ตลาดโลกก็ทำสีเนาะ
เออ เอา อืม เออสับไปรอบมันก็กระเด็นธรรมดาละ อืม เออสับอีกอันนึงจะได้บ่ต้องสับดู เออนั่นล่ะ กินข้าวเขียงเลยเด้อพี่น้องจังแซ่บ อืม อืม นี่โอ้คักพี่น้องเอ้ยวันนี้มาเด้อวันนี้แซ่บๆร่วมกันครับผม นี่น้ำจิ้มก็เรียบร้อย ผักแก้มครับผม มาพี่น้องวันนี้
มาครับพี่น้อง
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห โอ้
ทอดหางหมู ดูกรอบบ่
ไปตัดเอาแตหามเลยเอาตัวมันถิ่มแบบ
เออ โอ้
อืม
เสียงยำกรอบอยู่ตัวนี้
กรอบนอกนุ่มใน
อืม
เอาท่าเลย
กรอบอยู่พี่น้องกรอบอยู่ นี่ อืม
กรอบอยู่เนาะ
กรอบอยู่บ่เหนียว แซ่บแซ่บแซ่บ
กินเลยเบิดจนบ่กินเลยกระดูก
อืม อืม
ตายครับจับจับ กินผักน้ำ
อืม ก็กรอบต้องได้นึงกับกรอบได้อยู่ <laughs> ขนาดเฮ็ดแบบ บ่เฮ็ดตามสูตรที่เขาเฮ็ดขายน่ะก็ยังกรอบอยู่เลย
สูตรเงาบ่เนี่ย
อืม เพราะถ้าสูตรเขาขายเขาจะไปตากแดดได้
ก็ไปต้มแล้วตากแดดก็
บ่มักอันนั้นพร้อมมันยังวะน้ำส้มสายชู
อืม
ใส่เกลือ
ทั้งคู่
อืมอันนี้บ่ได้ใส่เนาะ บ่ได้ใส่แดดก็บ่ได้ตาก <laughs> มักแล้วก็ มาทอดเด้อ
จำนี่ก็เอาแล้ว
มักไว้สองชั่วโมงมั้ง ก่อนมาหาเจ้าน่ะ แซ่บอีหลีครับพี่น้องโอ้ยจนเบิดแล้วครับเนี่ย ทอดหางหมู
เนี่ยไม่ทอดปลาพอเนี่ย
ได้ทอดสมเนื้อครับทอดปลามา เมนูเสริมพี่น้อง เนี่ย โอ้ยแซ่บครับอีหลีครับบรรยากาศได้อีหลีพี่น้องฝนตกมาเนี่ย
คนก็สิตก
เนี่ย ฝนตกพร้อมครับผมฟ้าเหลี่ยมปึ๊บปึ๊บตอนนี้ลงเม็ดแล้วโอ้บรรยากาศดีครับเนี่ย เขาทาอีหลี อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขอบคุณครับขอบคุณผู้ชมมาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พอกันกินนะครับสวัสดีครับ